สวยเลยครับ ไซส์สวยเลยครับนะ นี่ครับ มาได้ครึ่งโลเลยครับ ไซส์ หมายเป็นในคลองนะครับ เขาเลี้ยงผักกระเฉดนะครับ น่าจะมืดนะ พอเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองขยับดูครับ นี่ครับ ไซส์น่าจะได้ครึ่งโลเลยครับ เหยื่อที่ใช้หยดยางแก้คันสีดำครับ เห็นไหมครับ หยดยางแก้คันสีดำ สาย PE ที่ใช้ก็จินดามณีครับ 2.5 เหนียวนุ่มลื่นตีไกล ฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ ตีใต้ร่มไม้ครับ ใจเย็นได้ <laughs> ขอบคุณครับ